คืออย่างนี้ครับผมสรุปง่ายๆครับนะฮะองค์กรพวกหาเนี่ยมันมีอยู่แล้วครับแต่การที่จะหาเหตุผลไปเคลียร์มันต้องมีเหตุผลที่สมควรเหมือนกันเพราะนั้นมินน่องลายนะครับเป็นหนี้บุญคุณลุงตู่เพราะลุงตู่ไปลงทุนในท่าเรือทวายไว้โดยการปล่อยกู้โดยไม่คิดดอกเพราะนั้นการให้มินน่องลายออกหน้าแล้วแฉ เรื่องพวกนี้จะทำให้ลุงตู่จัดการได้ง่ายขึ้นดังนั้น step ที่สองก็คือโยนความผิดไปให้สุทินว่าสุทินทำไมมึงไม่จัดการกลุ่มพวกนี้สักที ไม่ได้มีเหตุผลอะไรเลยครับเพราะนั้นประเทศไทยต้องการเคลียร์อยู่แล้วนะครับถ้ามินออนไลน์บอกบอกหน้ามีหลักธงหลักฐานชัดเจนประเทศไทยก็จะมีเหตุผลว่าอ้าวเนี่ยไปทำให้ประเทศไทยขัดแย้งกับพม่าเพราะนั้นประเทศไทยก็จะหาเหตุผลในการเคลียร์กลุ่มพวกนี้ได้ง่ายขึ้นโดยที่ไม่ขัดแย้งกับ ยู เอ็น มันก็ง่ายๆแค่นั้นครับกลุ่มทุกกลุ่มเนี่ยนะครับเขารู้กันหมดแล้วนะฮะไม่ใช่เขาไม่รู้ฝ่ายความมั่นคงอ่ะไม่มีทางที่เขาจะไม่รู้หรอกนะฮะถ้าพม่ารู้ประเทศไทยไม่รู้หรือไง การใช้รัฐฉานมาเป็นเบี้ยในการขยับหมากต่างๆสิ่งต่างๆมันเป็นมันเป็นสิ่งที่เขาวางเกมไว้แล้วเขาวางทำไมเขาถึงต้องให้สิ่งต่างๆทำไมถึงต้องให้มาเกิดที่ยุคพินิจนะฮะเออก็ให้มึงจัดการปัญหาไปบ้างนะฮะให้มึงเคลียร์ปัญหาไปบ้างนะครับให้มึงรับผิดชอบอะไรต่างๆให้มึงปวดหัวไปบ้างแค่นั้นเอง เหมือนกันนะครับเหมือนกันทำไมต้องใช้ทักกี้มาเจรจากอกกูดกับเขมรนะฮะเพราะทักกี้มีอะไรกับทักกี้มีอะไรกับอ่าสมเด็จวุ้นเส้นล่ะครับ การใช้ทักกี้ไปเคลียร์เกาะกูดถ้าวุ้นถ้าวุ้นเส้นไม่ยอมวุ้นเส้นก็ต้องทะเลาะกับทักกี้แล้ววุ้นเส้นจะทะเลาะกับทักกี้ไม่ได้เพราะว่าญาติมันแต่งงานกันอยู่พอญาติมันแต่งงานกันอยู่มันก็จะชิบหายแล้วทีนี้ลำบากใจดังนั้นเองนะครับทักกี้ก็เลยต้องประมาณทำให้วุ้นเส้นบอกว่างั้นมึงก็ถอยๆไปไม่ต้องไปยุ่งปล่อยให้เรื่องมันเงียบไปมึงก็ไม่เสียหน้ากูก็ไม่เสียหน้าก็ปล่อยให้มันเป็นไปไม่ต้องมายุ่งกับเกาะกูดกูก็จบเหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดว่าทักกี้ไม่ยอมวุ้นเส้นก็ไม่ยอมทะเลาะกันจริงๆจังเปิดศึกกันมึงคิดว่าประเทศไทยจีนจะจีนจะอยู่เฉยๆเลยครับเพราะประเทศจีนเขาลงทุนในประเทศไทยไว้เยอะแยะมากมายถ้าเขมรยิงมาฝั่งไทยมึงก็เจอจีนแน่ๆไอ้เหม็น กูบอกเลยเลยว่าใครจะทะเลาะกับใครจะทะเลาะกับไทยตอนนี้แล้วโยนระเบิดลงมานะมึงเต็มเลยฉางองฉางอันเกตวอลมอเตอร์เสี่ยวพงเสี่ยวผิงซีกนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆบริษัทจีนมาลงทุนเพียบเลยเพราะนั้นถ้าบริษัทจีนเสียหายพี่ศรีก็ไม่ยอม วิธีการเคลียร์มันต้องมีเหตุในการเคลียร์นะอู้ พี่แนงขอบคุณครับผม โอ้โห TikTok Universe พี่แนนมาจากไหน อุ้ยขอบคุณครับผมขอบคุณครับ TikTok Universe ครับพี่ วันศุกร์สุดสัปดาห์ก่อนหยุดเสาร์อาทิตย์นะ พี่แนนส่ง TikTok มาให้นะฮะ อันดับเก้ารายวันเดี๋ยวก่อนติด top สิบอันดับประเทศครับพี่ ก็เหมือนกันพี่ๆผมพูดกับพี่ๆไปเรื่องพม่าเรื่องอะไรก็แต่ผมจะคิดภายใต้ว่ากองทัพเขาไม่ได้โง่นะฮะแต่บางคนคิดว่ากองทัพโง่ไม่ใช่หรอกครับนะฮะในประเทศไทยเนี่ยนะครับองค์กรแบบเนี้ยถ้าเขาไม่เห็นเนี่ยก็ถือว่ากองทัพไทยแม่งสู้กองทัพพม่าไม่ได้แล้ว การให้ทักกี้ไปทะเลาะกับวุ้นเส้นนะฮะโดยการสร้างหนี้บุญคุณให้กับมินน่องลายในอนาคตถ้าเกิดว่าท่าเรือทวายเสร็จประเทศไทยก็จะลดต้นทุนในการนำส่งก๊าซได้มากขึ้นนะฮะเมื่อเมื่อนำส่งก๊าซได้มากขึ้นลดต้นทุนในการส่งก๊าซการผลิตไฟต้นทุนก็จะถูกลงพอถูกลงบวกกับกฎหมายใหม่ที่ท่านพีรพันธ์พยายามแก้โดยการให้ประชาชนสามารถผลิตไฟฟ้าได้เองก็เป็นการลดต้นทุนให้นะฮะในเรื่องของการติดตั้งโซลาร์เซลล์โซลาร์ฟาร์มต่างๆประเทศไทยก็จะมีค่าไฟและค่าน้ำมันถูกลงถูกลงจากอะไรครับค่าน้ำมันถูกลงจากการที่ผลักดันเรื่องรถ อี วี car ที่มันพัฒนามากขึ้นหลายๆคนนะครับอู้ ขอบคุณครับผมประกาศสิทธิ์นะฮะอ่าไม้กายสิทธิ์ พี่แนนชอบมาอย่างนี้ตลอดเลย พี่แนนเขาจะไม่ทักไม่ทายอะไรนะครับเขาเข้ามาเขาก็ดาบาแบบโยนปุ้งปั้งให้หัวใจวายเล่น อุ้ยขอบคุณครับผมขอบคุณมากๆนะครับกราบขอบพระคุณนะครับนะฮะพี่แนนก็อยู่ต่างประเทศใช่ไหมครับก็ เดินทางปลอดภัยนะฮะไปไหนก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมนะฮะเออนะฮะใครมาคุกคามพี่นงพี่แนนนี่พี่แนนบอกผมได้นะฮะ เออนะฮะอย่าไปคุกคามพี่แนนเขานะฮะ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับโอ้โหดันกันสุดฤทธิ์นะครับตอนนี้นะฮะ เอ วัน นะครับลีก เอ วัน อันดับสี่ของประเทศครับ แล้วก็อันดับเก้ารายวันครับ คุณแม่ขอบคุณครับคุณแม่ส่งอ่าเงินโปรยมาอันดับยังไม่ขึ้นเลยแสดงว่าอันดับแปดไม่ต้องแข็งมากนะฮะ อันดับหนึ่งประเทศไม่ต้องไปสู้เขานะฮะเอออันดับแปดนี่ก็แข็งแล้วนะฮะ ทีนี้พี่เข้าใจคอนเซ็ปต์ไหมครับว่าการที่ใช้มินน่องลายออกตัวมาเพื่อเคลียร์องค์กรกะเลวกะลาดแบบนี้พี่วีเจขอบคุณครับผม นี่ที่ผมอยากจะอธิบายเข้าใจนะครับคือใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่มึงมึงจะบอกกูเลอะเทอะก็แล้วแต่มึงนะครับเพราะถ้ามึงเพิ่งฟังกูครั้งแรกมึงจะบอกว่ากูเลอะเทอะก็ไม่ได้แปลกอะไร นะแต่ถ้ามึงฟังกูมาเป็นเดือนนึงเนี่ยมึงจะเข้าใจว่ากูรู้อะไร ก็แค่นั้นเองครับเพราะกูบอกเพราะกูเพราะกูบอกตลอดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสลิ่มจะหัวเราะทีหลังดังกว่าเสมอ เฮ้ยทำไมสมัยลุงตู่ไม่เคลียร์ทำไมต้องรีบเคลียร์ในเมื่อสร้างปัญหาให้พรรคแดงมันบริหารจัดการไป เฮ้ยทำไมไม่รีบเคลียร์ข้าวเขาจะรีบเคลียร์ข้าวได้ไหมในเมื่อปัญหาที่ลุงตู่ไม่สร้างกูก็ต้องปล่อยข้าวให้มึงรับผิดชอบไป แต่สิ่งต่างๆที่มึงขับเคลื่อนไม่ได้คือโครงสร้างใหญ่ๆเพราะโครงสร้างใหญ่ๆมึงขับเคลื่อนไม่ได้ในยุคมึงอยู่แล้วเพราะว่าลุงตู่จะไม่ให้มึงขับเคลื่อนเพราะมึงขับเคลื่อนแล้วเดี๋ยวมึงแดกกันอีก